แต่กลัวมัน ต้นมันไม่แข็งแรงเนาะ รอดอยู่แล้วแปลงนู้นยัง ฟื้นหมดแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้ยามเช้าๆงั้นเราจะมาปลูกผักกาดขาวกันนะคะ แบ่งหน้าที่กันไปโน่นเราก็มีการ ถอนผักบุ้งไปด้วยนะคะ เมื่อคืนนี้เราก็ปลูกผักกันไป แล้วแต่เราตอนเช้าเราจะมาเก็บตกกันบางส่วนนะคะ ที่ ยังปลูกไม่แล้วเมื่อคืนนี้ เพราะว่าเราเลือกปลูกผักตอนกลางคืนเพราะว่า มันไม่ร้อนนะคะ อากาศแดด ตอนกลางวันนี่ร้อนจัดเลยนะคะ ปลูกไปผักไม่น่ารอด เราก็เลยเลือกที่จะปลูกตอนคืนนี่ก็ ตั้งต้นตอนเช้าเราก็จะทำการคุมแปลง เดี๋ยวตอนนี้เราไป ปลูกผักกัน ก่อนนะคะ ส่วนที่เหลือนิดหน่อย แต่ต้นกล้าจะพอไม่พอนั้นเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะเราก็จะช่วยกันปลูกคนละฝั่งนะคะ คนละ ครึ่งแปลง แบ่งครึ่งครึ่งมันจะได้เสร็จไวๆ ดูนะคะ แบบนี้ต้นมันก็ เหลือแค่นี้แหละต้นเล็ก อันนี้พออยู่นะ แต่กลัวมัน ต้นมันไม่แข็งแรงเนาะ รอดอยู่แล้วแปลงนู้นยัง ฟื้นหมดแล้ว
ต้นใหญ่ๆไปไหน
อืม เดี๋ยวดูก็เอาต้นไอ้นี่มาซ่อมก็ได้ รากมันก็ขาด อุ้ยพออยู่เลย เดี๋ยวก็ดูนะหมาก็มาลุยนะคืนนี้นะ
ไม่ทำดีๆครับ
หมาก็ชอบตอม อันนี้ทันอยู่ตอนปีใหม่เนาะใช่ไหมแปลงนี้
แป๊บเดียวผักกาดได้ใส่ปุ๋ยได้ดูแลดี ผักกาดมันเดียว ถ้าทำไม่ทันแบบจบ
ต้องใส่ปุ๋ยไปเลย
ยัง จะหว่านผักบุ้งเสร็จก่อน
ใส่ตอนคืนก็ได้มั้ง
อืม
ฮะ แล้วก็รดเอาก็ช่วยกัน พอไหม มันรากขาดหมดนะ ไหนไม่มีรากก็ไม่ต้อง นี่ไม่มีเลยบอกหมดแล้ว
ไปดูมีอีกไป
ฮะ
สักหน่อยหนึ่งเอาอีกไป
อันนี้ก็ปลูก เสร็จแล้วนะคะ ผักกาดขาวของเราแปลงที่สองนะคะ ซองหนึ่งเราปลูกได้ สองแปลงเนาะ แปลงละพันกว่าต้น อันนี้อายุการเก็บเกี่ยวกี่วัน เตีย
เดือนหนึ่งก็ได้
ฮะสี่สิบห้าวัน
เดือนหนึ่งก็ได้แล้ว
สี่สิบห้าวันนี่รวมปลูกเนาะอันนี้มีเหลือขาดนิดหน่อยเดี๋ยวเราไป ไปเก็บตก เดี๋ยวเราไปถอนต้นกล้ามานะคะ อันนี้แปลงนี้เราห่างกัน สองอาทิตย์ เพราะว่าเรา ถ้าปลูกแบบเราก็รอต้นกล้าให้แบบแข็งแรงจริงๆค่ะ ต้นใหญ่เพราะแดดร้อนแบบเนี้ย มันก็ ง่ายต่อการ ที่เขาจะตายนะคะ อันโน้นเริ่มออกเขียวๆให้เราเห็นแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราปลูกเมื่อคืนนี้นะคะ แปลงเนี้ย เมื่อเช้าเราก็มาเก็บตก นิดหน่อย ส่วนแปลงนู้นกำลังเริ่ม ออกเป็น นี่นะคะ สองอาทิตย์ไวมากค่ะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยไป ก็จะเป็นเหมือนแบบ เดือนเดียวก็เก็บขายได้แล้ว นี่นะคะ เช้าๆแบบนี้ ปลูกผักเสร็จเดี๋ยวเราไปถอนผักบุ้งกันต่อเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเช้านี้เราก็จะทำการคุมแปลงนะคะ คุมแปลง แปลงที่สองผักกาดขาวของเรา อันนี้ใช้แปลงผักบุ้งนะคะ ผักบุ้งเดิมวนมา ปลูกเป็นผักอย่างอื่น เปลี่ยนเป็นปลูกผักกาดขาวนะคะ พวกกะหล่ำดอกอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยว เราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ส่วนเรามันก็จะหมุนเวียนกันไปแบบนี้ค่ะ เราจะใช้เหล็กโค้งนี่นะคะ มาเสียบเสียบเสียบแล้วก็ คุมสแลนไว้ประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะ นี่สแลนตัวนี้ที่เราเตรียมไว้แล้ว เพื่อที่จะคุม แปลงผักของเราให้ แข็งแรงและยืนต้นก่อน สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ หรือ สี่ถึงห้า วันนี้แหละค่ะ เราก็ดูใช้ความ เราก็จะเดินดูนะคะ ว่าต้นเขายืนต้นและแข็งแรงแล้วเราถึงจะเปิดสแลนออก วันนี้เราก็พามา ดูการปลูกผักยามเช้าของเรา ก่อนจากกันก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ สวนข้างบ้านเกษตรผสมผสานด้วยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ